คุณลิสาครับ
สมิง นี่แก
คุณลิสาไปแล้วอย่าอย่าอย่านะครับคุณลิสาคุณลิสาทำอะไรครับคุณลิสาทำอะไรครับ
สมิง พี่ลิสา พี่ลิสา
สมิง สมิงมันทำอะไรพี่
สมิงจะทำร้ายพี่ทำไม
พี่จับได้ว่ามันเป็นพวกของเงาเพลิงอะสิ นั่น พี่คิดว่าคนที่ยิงนันที่ที่ดินก็คือสมิงนี่แหละ โอ๊ย
รีบไปโรงพยาบาลก่อนเถอะค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
มีคนมายิงท่านนายกลิสาค่ะ
นั้น
สมิงยิงพี่ลิสา
ไปโรงพยาบาลก่อนเถอะไป
คุณลิสา ทำไมทำกับผมแบบนี้
ฉันไม่เข้าใจอะว่าสมิงยิงพี่ลิสาทำไม ทั้งๆที่สมิงซื่อสัตย์ แล้วก็รักพี่ลิสาจะตาย
คนที่ลอบยิงเธอที่ที่ดินนี้ ก็คือสมิง
จริงเหรอ
ฉันเห็นกับตา
แล้วทำไมนายไม่บอกฉัน
ฉันกำลังจะคาดคั้นมัน แต่มันหนีไปได้ก่อน
งั้นก็แสดงว่าสมิง เป็นพวกเดียวกัน กับคนที่ฆ่าหัวหน้าที่ดิน
ไอ้เงาเพลิง
BugabooInter